มาใครที่ยังไม่รู้ โปรเน็ต ไม่ใช่โปรเน็ตหรอกคือเติมเงินครบหนึ่งร้อยบาทภายในเดือน จะได้สิทธิ์ เฟซบุ๊ก ไลน์ คือเล่นได้ทุกอย่างทั้งเน็ตทั้ง Facebook ทั้ง WhatsApp ทั้ง ทรู ไอ ดี TikTok ได้สามสิบวัน ให้กดรหัส ดอกจัน เก้าสามห้าดอกจัน เนี่ยมันก็จะขึ้น สามห้าสี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกจะเป็นเติมเงินครบหนึ่งร้อยภายในเดือนจะได้เฟซ ได้ไลน์ ทรู ไอ ดี ได้แค่สามอย่างนี้สามเดือน และอีก รหัสหนึ่ง ก็กดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมโทรออกก็จะได้เน็ตกัมพูชาเอ้ยพูดผิดเน็ตกัมพูชาจะได้เฟซสามสิบวัน ไลน์สามสิบวัน ทรู ไอ ดี สามสิบวัน เติมเงินครบหนึ่งร้อยบาทภายในหนึ่งเดือนภายในเดือน ก็คือให้กดรหัสดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าก่อน สี่เหลี่ยมและโทรออก แล้วจากนั้นก็ เติมเงินเข้าร้อยหนึ่งหรือเติมเงินเข้า จนกว่าจะครบร้อยภายในเดือนอ่ะก็จะได้ใช้ เฟซฟรีไลน์ฟรี ทรู ไอ ดี ฟรีสำหรับ รหัสนี้นะ รหัสดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมโทรออก ตามนี้เลย รหัสก่อนหน้านี้ที่พูดไปคือดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน สามห้าสี่เหลี่ยมโทรออกจะได้เติมเติมเงินครบหนึ่งร้อยบาท ภายในเดือนจะได้เฟซ ฟรีสามเดือนไลน์ ทวิตเตอร์ TikTok เน็ตเล่นเกม อาร์ โอ วี จะเป็นรหัสนี้จะเป็น รหัสเน็ตซิมเรียนที่บ้านนะคะ เนี่ยกดรหัสนี้เลย ส่วนตัวเราเราว่ารหัสเนี้ยคุ้มดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าเล่นได้ทั้งเฟซทั้งไลน์ TikTok คือเล่นได้ทุกอย่าง WhatsApp นานถึงสามสิบวัน แล้วก็เตอกดเสร็จแล้ว กดรหัสนี้เสร็จแล้วแล้วมันจะส่งข้อความมาบอกแบบนี้ เนี่ย คุณได้ทำการเปลี่ยน รหัสเรียบร้อยแล้ว อันนี้สำหรับ เพียงเติมเงิน สะสมครบหนึ่งร้อยบาท ภายในเดือนรับสิทธิ์เน็ตดังนี้ เอ้ยขอโทษ รับสิทธิ์ดังนี้ฟรีสามสิบวันหนึ่งเน็ต ไม่อั้น Facebook Messenger ไลน์ ไอ จี Twitter เนี่ยทุกอย่างติ๊กตง TikTok เกม อาร์ โอ วี เนี่ยสำหรับตัวนี้ มันจะเป็นซิมเรียนที่บ้านนะ เนี่ยมันจะได้ตัวนี้ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสำหรับตัวนี้นะ และตัวนี้โปรโมชั่นตัวนี้คือ อันนี้เราสมัครไปสองซิม โปรโมชั่นของคุณคือซิมกัมพูชา ห้าจี ห้าจี ต่อซิมเหรอ เออไม่เข้าใจ นี่แหละ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าได้แค่สามอย่าง Facebook ไลน์ ทู ไอ ดี แต่พิเศษอย่างหนึ่งคือ Facebook ได้นานสามเดือน เติมครบหนึ่งร้อยบาทภายในเดือนได้เลยแบบนี้ เราก็ใช้อยู่ตอนนี้ อีก อีกซิมหนึ่งเราจะใช้ตัวนี้ ลองเปรียบเทียบดูว่าอันไหนคุ้มกว่ากัน แต่เราว่าอันนี้คุ้มกว่านะ ได้ ได้ทุกอย่าง ไปแล้วค่ะ